Giving Forward ระบบเศรษฐกิจแบ่งปัน ยิ่งให้ยิ่งได้ เมื่อพูดถึงรายจ่ายเป็นใครก็ต้องเครียด แต่ไม่ใช่กับสมาชิก Giving Forward เพราะ Giving Forward จะช่วยเปลี่ยนค่าใช้จ่ายของคุณ ให้กลับมาเป็นรายได้ หรือบำนาญรายวันทุกครั้งที่คุณใช้จ่าย เริ่มต้นง่ายๆ เพียงค้นหาคำว่า Giving Forward ใน App Store หรือ Google Play แล้วทำการติดตั้งแอป และลงทะเบียนสมาชิกบนสมาร์ทโฟนของคุณ คุณก็จะได้เป็นสมาชิกผู้แบ่งปันของ Giving Forward ระดับ Giving Member หรืออัปเกรดเลื่อนเป็นสมาชิกธุรกิจระดับ Exclusive Member พร้อมรับการแบ่งปันรายได้เป็นคะแนนสะสมใช้แทนเงินสด ทั้งแบบรายวันและรายรอบ สูงสุดมากถึง สิบแปด ช่องทาง ไม่ว่าจะช็อปออนไลน์เว็บดัง สแกน คิว อาร์ Code จ่ายค่าสินค้ากับร้านค้าที่เข้าร่วมแบ่งปัน หรือชำระค่าสาธารณูปโภค หรือจะสมัครบัตรเดบิตเพื่อเติมเงิน แล้วนำไปใช้จ่ายกับร้านค้าอื่นๆทั่วโลก คุณก็จะได้รับคะแนนสะสมสำหรับใช้แทนเงินสดมากมาย เมื่อคุณใช้จ่ายกับ Giving Forward หรือขยายธุรกิจของตัวคุณเองในระบบเศรษฐกิจแบ่งปัน โดยหนึ่งคะแนนสะสมสามารถใช้แทนเงินสดได้ หนึ่ง บาท ให้คุณนำไปใช้จ่ายต่อได้ทันที พร้อมรับสิทธิร่วมกิจกรรมสะสมคะแนนแบบติดเทอร์โบจาก Shop Sharing แค่ใช้จ่ายให้ครบ ห้าร้อย บาท คุณอาจได้คะแนนสะสมกลับมามากขึ้นอีกหลายเท่าตัว มารีไซเคิลรายจ่ายของคุณที่เคยเป็นต้นตอของความเครียด ให้กลายเป็นรายจ่ายที่สร้างความสุข เพิ่มแต้มต่อทางการเงินให้ชีวิตคุณง่ายๆ วันนี้กับ Giving Forward ดาวน์โหลดแอปและติดตั้งฟรีที่ App Store และ Google Play เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า Giving Forward อย่าลืมกด subscribe เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ พร้อมติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์ใต้วิดีโอ Giving Forward ระบบเศรษฐกิจแบ่งปัน ยิ่งให้ยิ่งได้